ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ครูองุ่นกับครูจุ้ยนะคะ ได้มาที่สวนองุ่นรักนิยมนะคะ วันนี้ว่าจะมาทำ ขุด ขุดใส่เสาใช่ไหมขุดหลุมใส่เสานะคะ สวนเสารั้วแรงดัน นะคะ ช่วงนี้เลย วันนี้ได้กี่ต้นก็พอเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าขุดแล้วมันไม่มีปัญหา พี่จุ้ยบอกว่าจะขุดจากตรงนี้นะคะ ถึงนู่นเลยค่ะ ถึงสุดอ่าสุดของที่ดินเลยนะคะ ใช่ไหมคะ <laughs> ม่วนไหม ม่วนไหมจ๊ะที่รัก ไม่ตอบ <laughs> สิบต้นนะคะ สิบต้นเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ ปัญหาที่เจอก็วันนี้ก้อนหินนะคะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ บางจุดก็โอเค เจาะดำเนินไป ได้ด้วยดี ความสูงของ ตัวเสานะคะ อยู่ที่สองเมตรสิบ นะคะ ลงดินประมาณสักสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ สี่สิบห้าเซน แล้วก็รั้วตะข่ายเราอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะคะ เดี๋ยวผสมปูนนะคะ ตอนนี้ปูนกับทรายนะคะ ไปหยอดแล้วค่ะ สองต้น นะคะ เดี๋ยวจะไปหยอดต้นที่สามแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวผสมเพิ่มเติม เป๊ะเวอร์ อืม ช่างจุ้ย ตรงอยู่ ตรงอยู่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาเที่ยวสวนองุ่นรักนิยมนะคะ ตอนนี้ความคืบหน้าของการทำเสารั้วรั้วเสาแรงดันนะคะ ก็ได้ประมาณสิบต้นนะคะ สิบต้นแต่เรายังไม่ได้ใส่ตะข่ายนะคะ ต้องคงเป็นอาทิตย์ต่อไปนะคะ วันนี้ก็มานั่งดูคุณผู้ชายทำสุดยอดมากเลยค่ะ อันนี้มานั่ง มานั่งให้กำลังใจนะคะวันนี้ <laughs> เห็นไหมคะกำลังผสมปูนรอบที่สองค่ะ น่าจะใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ห้าหกต้นแรกเราใช้แค่ครึ่งถุงเนาะตอนนี้เราค้างอีกสี่ต้นนะคะ ที่ยังไม่ได้ใส่ปูน โอเคเลย นี่ก็โอเคอันนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาทีนะคะ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ ไม่ทัน ไม่ทันให้ทุกคนดูที่ตอนกำลังจะลงแบบช้าๆ แล้วเขาก็หายไป <laughs> อ่า เสียงคนเดินก็ดังมากเลย กุงกังกุงกังค่ะ อยู่บนบ้านค่ะโอ้โห และแล้วเธอก็หายไป ดูสิคะ ปิ้งยังไงยังไงยังไง
อุ้ย
ตึบ